สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาจัดทีมนะครับผ่านหอคอยเค้กนะครับ ตั้งแต่ชั้น 132 นะครับถึงชั้น 135 นะครับ มาดูชั้น 132 กันนะครับ ตัวที่ผมจัดนะครับจะมีดักช็อกนะครับข้าวลายเพียวอัลมอนด์แล้วก็แวมไพร์นะครับ ผมจะทำ combo นะครับกับอัลมอนด์นะแวมไพร์ combo กับอัลมอนด์แล้วก็ข้าวลาย combo กับอัลมอนด์นะครับ ส่วนสมบัติที่ผมใช้นะครับเป็นเคียวนะครับตำราแล้วก็นาฬิกานะ โอเคเดี๋ยวไปดู combo ในเกมกันนะครับว่าจะกดยังไงนะครับ นี่ครับเข้ามาสู่ในเกมนะ ก็ให้แวมไพร์ครับไปกัดตัวข้างหลังครับนี่แล้วก็อัลมอนด์เข้าลายครับ combo ครับ นี่ครับ ยิงโคตรแรงเลยนะครับ combo อัลมอนด์เข้าลายนะ ชุดเดียวนะครับ wave ที่2เหมือนเดิมครับให้แวมไพร์ครับไปกัดตัวหลังครับ อัลมอนด์เข้าลายครับแล้วก็เพียวฮิวนะครับนี่ตามนี้เลย ส่วนไอ้นี่ค่อนข้างแข็งนะครับโอ้โหรักชกผมตายเลยครับ ไม่เป็นไร น่าจะ ไหวอยู่นะครับ ให้เข้าลายยิงผิดนานไปนะครับ wave ที่3ก็อัลมอนด์ครับแวมไพร์ แวมไพร์กับอัลมอนด์ก็ใช้ combo ได้นะครับไม่ต้องรอเข้าลายนะ ผมเลยกดโซ่ แล้วก็ใช้แวมไพร์นะครับกัดนะครับมันจะแชร์ damage นะ มา ตัวนี้ตีไม่ค่อยแรงนะแต่มันจะ ตีขัดจังหวะนะครับเวลาคุกกี้เราเปิด skill นะครับ เข้าลายครับแวมไพร์อัลมอนด์ครับ โอเค ชุดเดียวปลิวเลยนะครับ เหลือตัวสุดท้ายก็ damage ไม่ค่อยแรงนะก็ยิงธรรมดาก็ตายไปนะครับ ให้แวมไพร์กัดไปครับ โอเคครับก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับ ชั้น132นะครับตามนี้เลย เมื่อถึงชั้น133นะครับเราจะเจอกับกองทัพเค้กนะ ผมก็ใช้เป็นทีมเดิมนะครับในการผ่านนะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะครับ เพราะว่าพลังผมน่าจะสู้ไหวอยู่แล้วครับ เพราะเลเวลฝ่ายตรงข้ามนะครับเลเวลน้อยนะครับ น่าจะสู้ได้โดยสบายๆนะ สำหรับชั้นนี้นะครับ auto ยาวๆไปเลยสบายๆครับ เจอกองทัพเค้กพวกนี้ครับยังง่ายกว่าเจอแบบด่าน มอนธรรมดาอีกนะครับเพราะ พวกนี้นะครับ damage ไม่ค่อยแรงนะ เคลียร์ได้สบายๆเลยนะครับ นี่ก็เหลือตัวเดียวแล้วโอเค ก็เคลียร์ได้สบายๆเลยนะครับเนี่ย ก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับชั้น133นะครับ ตามนี้เลย มาถึงชั้น134นะครับ ผมจะเปลี่ยนแวมไพร์เป็นลูกเกดนะครับ แล้วก็เอาสมุนไพรกับเพียวมาฮิลนะครับ แล้วก็ใช้ดักช็อคนะครับ เป็นตัวแทงนะ ใช้เข้าลายนะครับ เป็นตัว damage อีกตัวนึงนะครับ โอเค มอนจะอยู่เป็นหมู่นะครับ ผมให้ลูกเกดครับไปสับนะครับ นี่ครับ ลูกเกดครับเหมาะสำหรับการเคลียร์มอนเป็นหมู่นะครับ นี่ ชุดเดียวก็ปลิวเลยนะครับ ให้เข้าลายยิงไปครับ เพียวสมุนไพรฮิวครับ ลูกเกดสับ โอเค ตีธรรมดาไป ลูกเกดสำคัญอย่างมากนะครับ ในการผ่าน ชั้นนี้นะครับ ชั้น134นะ ถ้าไม่มีลูกเกดคือ มันก็ลำบากหน่อยนะครับ นี่ครับ ลูกเกดเคลียร์ไปครับ มีฮิว2ตัวครับ ไม่ต้องห่วงครับในการเติมเลือดนะ คือเลือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ คือเคลียร์สบายๆเลยนะครับ โอเคมาถึง wave สุดท้ายก็ให้ลูกเกดครับไปสับนะครับ นี่ แล้วเข้าลายยิงครับ ทำ damage นะครับ โอเคก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชั้น134นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อครับ ต่อชั้น135นะ ชั้นนี้นะครับคือห้ามใช้ epic เกิน3ผมเลยจัดเป็นเครปนะครับ ชะเอมแล้วก็เพรียวนะครับ เอามาฮิวนะ ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะครับ เพราะชะเอมผมเลเวลก็เต็มแล้วนะครับ ผมจะตัดทีมเป็นทีมแท้งนะครับ ส่วนชะเอมก็เป็นตัวทำ damage นะครับ มาดูในเกมกัน นี่ครับ หมูจะ stun แรงครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ให้ชะเอมนะครับเสกลูกมาป้องกันนะครับ โอเค ให้หมูชนไปนะ หมูชนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่หมูอาจจะถึกนิดหน่อยนะครับ ให้เครปผลักไปครับ นี่ ผมจะเสกให้ชะเอมนะครับ ผ่าอย่างเดียวนะ โอเค พอหลังๆนี้ โอ้โห หมูวิ่งโคตรแรงเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ให้ชะเอมนะครับ นี่ครับ ผ่าไปนะ ไว้เพียวนั่งพิวนะครับ ก็กด skill เรียงไปเรื่อยๆนะ โอเค เหลือตัวเดียวแล้ว ก็ตีธรรมดาไป มาถึง wave บอสแล้วนะครับ ชั้นนี้มีแค่2 wave นะครับ wave บอสก็หมูก็ตัวใหญ่กว่าเดิมนะ ก็พุ่งมาชนเรา ให้ชะเอมนะครับเสกลูกเอามาแทงนะครับ อ่ะก็รอ skill รีนะครับ โอเค โอ้โห หมูกัด skill ผมไม่เป็นไร อ่ะ ให้ชะเอมเสกลูกมาทีหนึ่งแล้วก็ให้เพียวฮิวไปเลยนะครับ ใครมีตัว damage มากกว่าชะเอมก็แนะนำนะครับ ให้เอาตัวอื่นมาดีกว่านะ เหมือนเอาเอสเปรสโซ่หรือว่าเอาลาเต้มาแบบนี้ก็ได้นะ แต่ผมเอาชะเอมมา มันก็เป็นแท้งได้ดีอยู่นะครับ ส่วนเอสเปรสโซ่กับลาเต้ผมเอาไม่เต็มนะ ผมเลยไม่ได้เอามานะ ผมเลยเอาชะเอมมาแท้งดีกว่านะครับ โอเค หมูก็จะตายแล้วนะครับ ก็สลับกันฮิวนะ สลับกันทำ damage นะครับ โอเค ลูกน้องชะเอมนะครับ เวลาเพียวฮิวนะครับ มันจะเพิ่มเลือดด้วยนะครับ นี่ก็เคลียร์ไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชั้น135ครับ เพื่อนๆก็ลองจัดตามดูกันนะครับ ตามนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ